เออมันจะปีใหม่แล้วเนาะมันเราก็ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงลุคของเราแบบ total look ทั้งหมดเรา come back อยู่แล้ว รอบนี้ต้องแบบปังเวอร์เราทำไปสี่ชั่วโมงเนาะมาตั้งแต่บ่ายโมง ตอนนี้ห้าโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะมีไปทำผมต่อ
ยาชาอยู่มันก็เลยแบบสบาย
So fucking long hair oh my god สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเปเปอร์นะคะห่างหายกันไปนานมาก คือดองคลิปไว้นานมากประมาณ หนึ่ง เดือน แต่ว่าถ้าคลิปนี้on air ไปอาจจะมีคลิป on ก่อนอันนี้สักแบบ หนึ่งถึงสอง คลิปเนาะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป Glow up Transformation นะคะเออแต่ว่าของคลิปของอื่นที่เป็นของฝรั่งเนี่ยเขา เขาทำกันเป็นแบบ twenty-four hour glow up transformation เนาะแต่ว่าเราอะวันเดียวมันไม่ได้จริงๆ เพราะว่าคิวคิวต่างๆของที่ที่เราจะไป transformation เนี่ย มันก็ไม่ได้ด้วยเนาะแล้วก็มันก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นคือการจะทำแบบแต่ละอย่างมันก็ต้องใช้แบบ take time นิดนึงเนาะมันต้องใช้เวลานิดนึงหุยเผื่อคนไม่รู้จักเนาะเผื่อคนแบบไม่เข้าใจว่าแบบเออ glow up transformation คืออะไร คือเรารู้สึกว่าเออมันจะปีใหม่แล้วเนาะมันเราก็ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงลุคของเราแบบ total look ทั้งหมดไม่ว่าจะแบบหน้าผมเปลี่ยนคือเปลี่ยนให้มันดีขึ้น feel แบบเนี่ย ผมก็ไม่ได้ทำแบบ สองสามเดือนแล้วคือแบบโคนดำยาวแล้วก็แบบว่าเล็บก็แบบไม่ได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแบบปากอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปเติมไปฉีดอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเนาะเรื่องเออแบบว่าจิปาถะใด ๆ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันนะคะทุกคนก็อย่างแรกที่เรานัดก็คือเป็นเล็บนะคะ วันนี้เราจะไปทำ nail salon ที่ร้าน ดับเบิลยู อาร์ วาย Studio นะคะ อยู่ที่สุขุมวิทสามสิบเอ็ดมั้งไม่แน่ใจเดี๋ยวถึงร้านเดี๋ยวจะอ่านให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเล็บเลยค่ะ วันนี้เรามีเพื่อนร่วมเดินทางหนึ่งคนนะคะ ก็คือแท็กซี่ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะเอาเสื้อผ้าไปให้ป้าทำคือเสื้อผ้าที่ สั่งมาจากจีนอะส่วนใหญ่มันจะใส่ไม่พอดี
แล้วก็ต้องมาปรับมา
ใช่เราก็ต้องให้ป้าคู่ใจของเราอยู่แล้ว <laughs> ขอเอาป้าไปทำก่อนแล้วก็เจอกันที่ทำเล็บนะคะ แล้วนะคะ อันนี้ร้านทำเล็บของพี่แจนนะคะ จะอยู่ตึกนี้ ก็เข้าซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดนะคะแล้ว ดับเบิลยู อาร์ วาย Studio นะคะ ชั้นสาม นี่นะคะ
ก็คือเลียวมาก
คือร้านนี้เก๋มาก เดี๋ยวจะพาทัวร์เห็นปะ
อ่ะช่วยจับไหม
เก๋อะ ดีมากดู งานชุมไหมช่วงนี้พูด สุดๆนะ คิวแน่นมากที่สุดในปัตตภีคนนี้ นะคะ ที่นี่คือตำนานเจาะเล็บนะ จะบอก อืม ที่สุด แบบในไทยไม่ค่อยมีใครทำเนาะแบบเจาะเล็บเนาะ นี่เลิศมาก ให้ดูเล็บก่อนทำนะคะ ก็ดีนะพี่แจนได้แบบพักเล็บอะ <laughs> แบบสองสามเดือน พร้อมต่อ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเลือกไซส์เล็บนะคะจะทรงยังไงดีแต่ว่าเรา comeback อยู่แล้ว รอบนี้ต้องแบบปังเวอร์เลย นี่นะคะได้เล็บแล้วเล็บทรงนี้เลย ฉันมาแล้วฉันกลับมาแล้ว เล็บยาวแบบแหลมแบบก็แก๊ก <laughs> เดี๋ยวรอดูลายนะคะว่าเราจะทำเป็นลายไหนอะไรยังไงนะจ๊ะโอเคทุกคนตอนนี้นะคะก็กำลังจะเลือกจิวแล้วอันนี้ได้เสร็จแล้วนะคะเป็นเล็บสีดำเป็นเบสสีดำแล้วก็มาเลือกจิวเนาะคืออยากได้แบบดำๆเงินเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความแบบ วิงวิงนิดหน่อยจะได้ไม่ดูแบบเท่มากเกินไปเนาะเพราะว่าเราก็ยังตั้งแต่งตัวแบบเปรี้ยวซ่าอยู่อะไรรองเท้าส้นสูงน่ารักไหมเราจะมีรองเท้าส้นสูงอยู่ในเล็บเรานะคะเป็นแบบตุ้งติ้งตุ้งติ้งอะไรอย่างงี้เนาะได้เดี๋ยวขอหาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเป็นยังไงนะคะ finish เป็นยังไงก็เดี๋ยวเจอกันก็เสร็จไปแล้วหนึ่งครั้งนี่เราเลือกจิวแบบนี้นะคะแล้วก็มีห้อยๆเป็นแบบตัวพี่นะคะก็เป็นแบบว่าชื่อเรานะไม่ตอนแรกบอกว่าพี่แจนเอาไม่มากเอาแบบกลางๆแต่ไม่น้อยหา
เรียบเรียบ
ยังไงนะ
เรียบเรียบ
แต่ว่ามันก็มีความหมายเนาะบางอันเป็นแบบนี้ไงตัวพีคุณแจอะไรแล้วก็มีนี่แม่คุณแจอยู่ตรงนี้นึกออกว่าเป็น feel แบบเรื่องราวซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องราวคือ
ไม่เธอแต่งเรื่องขึ้นกัน
ก็คือแต่งเรื่องแล้วก็หาใส่เลยอันนี้ก็แบบผีเสื้อเป็น feel แบบว่าทรงคังไง เราทำไปสี่ชั่วโมงเนาะมาตั้งแต่บ่ายโมง ตอนนี้ห้าโมงแล้วเดี๋ยวเราจะมีไปทำผมต่อเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแบบว่า glow up transformation ตามนี้เดี๋ยวเราดูว่าเสร็จแบบครบแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ถึงร้านแล้ววันนี้เปเปอร์มาทำที่ราพีราบีนะคะที่สาขาอารีวันนี้จะทำสีผมที่แบบธรรมชาติให้เหมือนโคนของเรานะคะ back to basic เวอร์นึกออกมาโอเคแล้วเดี๋ยวเรารอดูว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะน่าจะใช้เวลาไม่นานไม่ไม่น่าจะนานเนาะพี่เกด
ไม่นานค่ะไม่เกินสองชั่วโมง
เนาะ โอเคได้ อันนี้ร้านร้านเปิดมาสักพักแล้วเนาะไม่มีหลายสาขามากจริงๆแล้วก็ลองลอง search ดูได้นะคะแล้วเลยถ้าใครจะมาช่วงนี้ก็แบบจองคิวได้เลยนะคะ เปเปอร์ทำกับพี่เก๋นะคะที่อารีนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่เป็นแบบว่าลุคแบบ back to basic มากผมแบบ natural สุดๆ ดูแบบไม่เคยทำสีดูเป็นผมดีอะไรอย่างเงี้ยเออลาฟิลาบีนะคะแล้วก็ดูปลาย ผมไม่เสียเลยเวอร์เลิศมาก แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันแบบต่อผม โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองนะคะในการ vlog transformation นะคะก็เป็นวันที่สองวันนี้เราจะไปต่อผมนะคะ ร้านที่เราจะไปต่อวันนี้นะคะก็คือร้าน Master Dream นะคะอยู่ที่แถวลาดพร้าวเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านคือร้านเนี้ยเป็นการต่อผมแบบใหม่แล้วเจ้าแม่การต่อผมแบบฉันจะพลาดได้ยังไงนึกออกไหมฉันก็ต้องไปลองเขาบอกเป็นการต่อผมแบบใหม่แบบ หกดี นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองกันว่าอะไรยังไงนะคะ มีลิปคิ้วลิปขนตาด้วย ถึงแล้วนะคะ Master D ขึ้นเตียงแล้วนะคะตอนนี้นะคะคือกำลังจะลิปคิ้วแล้วก็ขนตานะคะรอดูนะคะว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ได้ตอนนี้นะคะกำลังจะ เลือกความยาวผมนะคะ มาค่ะไม่ไม่อยากตัดละ <laughs> อยากได้แบบยาวๆเลย
อ๋อเนี่ยชอบสีก็ได้
ห้าสิบห้ากับหกสิบเราจะเอาอันไหนนะคะ เนาะเพื่อเพื่อเล็มอะไรอย่างงี้
อืมใช่ใช่ถ้าชอบปลายหนาๆมันก็จะต้องเล็มขึ้นไปอีก
ได้
หกสิบไปเลย
หกสิบไปเลยเวอร์คุณพี่แบบปัง
ได้ค่ะ
เริ่มเลยทุกคน ตื่นเต้นมากไม่ไหวหรอกนะ
ค่ะ
หก ดี เนี่ยมันเป็นยังไงคะคุณนี่ค่ะ
หกดีนะคะเป็นนวัตกรรมใหม่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของการต่อผมเลยก็ว่าได้ก็คือตัวปมที่เขาใช้เนี่ยปมมันจะเล็กมาก
อืม ไหนดู ปมเล็กมาก
ใช่ต่อแล้วเนี่ยสามารถอบไอน้ำได้ไม่ได้ทำให้แบบไม่ไม่ไม่ต้องกลัวเลยว่าปมเนี่ยมันจะเลื่อนหลุดจากผม
อืม ดูนี่คือปมแบบ เล็กมากอ่ะเหมือน feel แบบขนนกอะไรอย่างนั้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แบบเล็กมากๆ
แต่ใหญ่กว่าแบบขนนกอีกเล็กที่สุดก็จะเป็นแบบขนนก
อืม อืมอันนี้คือเล็กมากเดี๋ยวลองต่ออยู่บนหัวดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ Oh my god เสร็จแล้วค่ะทุกคน so fucking long hair oh my god เลิศมากเลยแล้วว่าต่อยาวมากคือเคยต่อยาวประมาณเนี้ยตอนผมแดงเว้ยแต่ก็ไม่ได้ยาวขนาด อันนี้คือยาวแบบสัสๆอะทุกคนคือแบบ ชอบมากเลยค่ะทุกคน Master Dream นะคะแล้วปมอะ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้นะว่าแบบมันเนียนมาก เนียนมากปมอะคือที่สุด เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้นะคะนี่รูปปมคือแบบใครหาเจอวะไม่มีนะเว้ย แล้วก็ที่สำคัญเบาหัวมากแต่ผมหนาผมหนามากแต่เบาหัวมากคือ Amazing มากนะคะทุกคนวันนี้ก็ไม่พ้นเรื่องศัลยกรรมเอ้ยไม่ไม่ศัลยกรรมเป็นหัตถกรรมเป็นการฉีดวันนี้เราจะพาทุกคนไปฉีดฟิลเลอร์ปากนะคะซึ่งหลายคนถามเปเปอร์มาเยอะมากว่าเปเปอร์ได้ฉีดฟิลเลอร์ปากหรือเปล่าฉีดที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้จะพาไปเพราะจะไปเติมนะคะพอมาปีนี้เป็นเทรนด์ปีนี้ก็อยากให้ตรงนี้มันขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะไปฉีดตรงนี้เพิ่มด้วยนะคะโซเมโกคลินิกนะคะนี่วันนี้เราฉีดปากนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอแบบ รอคุณหมอนะคะมา consult ว่าแบบ เออเราอยากได้รูปทรงปากแบบไหนอะไรยังไงนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ได้ทำแล้วนะคะอยู่กับพี่หมอเบนนะคะหมอเบนทักทายกล้องนิดนึงค่ะโอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาทำ Thermage กันก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือ
เดี๋ยวดูทำอะไรบ้างนะคะ
วันนี้เราจะจัดเต็มเลยค่ะทั้งตัวแบบปากให้ปังนะคะ
จัดเต็มแบบปัง
มีทั้งตัวโซเทอร์มานะคะ เพื่อหน้าเล็กหน้าเรียวปังของน้องนะ
อ่า
แล้วก็เราก็จะจัดตัวมุมปากให้ยกขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เน้น
<laughs>
เน้นเนื้อปากนะคะ ให้มันดูแบบเวลาทาลิปแล้วดูปังเนาะ
เนาะ อ่าโอเคแล้วตัวโซเทอร์มาเนี่ยหลักๆคือช่วยเรื่องอะไรบ้าง
อะไร เน้นยกกระชับใบหน้าค่ะ ก็คือว่าเราต้องการให้หน้าของน้องเปเปอร์เนี่ยค่ะ ยกกระชับขึ้น
อ่ะ อ่า
หน้าดูเรียวกรอบหน้าดูคมขึ้นอย่างนี้นะคะ
อ่าในส่วนของเหนียงใดๆเนาะ
นะคะ กรอบหน้าและเหนียงก็จะหายไปนะคะ
อันนี้เห็นผลใน ครั้งแรกเลยไหมคะ
ครั้งแรกเนี่ยจะเห็นผลประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราต้องรอประมาณสักหนึ่งเดือนเราจะเห็นผลเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรา
จะแบบอุ่นๆใต้ผิวนิดนึงนะ
อืมยิบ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 นิดนึง โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็ทำครบเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะจะเห็นว่าหน้านะคะก็คือเล็กขึ้นไปทันทีเลยนะคะแต่ว่าตอนทำก็คือมีแบบจี๊ดๆบ เล็กน้อยค่ะไม่มากใช่ทนได้ทนได้ <laughs> ต่อไปนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวฉีดปากกันเนาะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
รูปปากนี้นะคะ คือตัว volume คือขอบปากเนี่ยไม่ชัด ทีนี้เราจะมาจัดให้ขอบปากมีความชัด มีความคมมากกว่านี้นะคะ ส่วนตัว volume ข้างล่างเนี่ยสวยแล้วนะคะ แต่เราจะเน้นยกมุมให้ดูยิ้มและดูหวานกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ
A few moments later.
ไม่เจ็บแบบอย่างที่คิดอืม
มันมียาชาอยู่มันก็เลยแบบสบายมากขึ้น
แต่นี้บวมยาชาด้วยไหมคะหรือยังไง
ยาชานิดเดียวค่ะ ยาชาแค่ขอบๆแต่บวมตัวเนื้อฟิลเลอร์ เดี๋ยวมันจะเข้าที่กว่านี้
อืม <laughs> ลืมอัดคลิปปิดอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปปิดกันนะคะทุกคน เป็นคลิปปิดของ twenty-four hour transformation นะคะ ก็คือว่าลืมจริงๆ ขออภัยด้วย จนผมกลับมา <laughs> ถอดผมแล้วนึกออกป่ะเพราะว่านานจริงๆ เดือนหนึ่งอะเออ แล้วก็คลิปก็ยังไม่ได้ลง แล้วก็ว่า เอ้ย คลิปมันหายไปไหนคลิปนึงว่า <laughs> เออเนาะ อันนี้ก็คือเป็น เออหน้าตาสดใสรับปีใหม่เล็บก็เปลี่ยนแล้วดูดินานจริง แล้วเล็บแบบเปลี่ยนไปเป็นสิบอันแล้วอะ <laughs> งงไหม งงเหมือนกัน แอะแอะ <laughs> แกล้งบ้าไปเลยจบนะคะ นี่แล้วก็อันนี้เป็นฟิลเลอร์ปากประมาณเดือนกว่าเกือบสองเดือนนะ อืม เห็นไหมก็จะดูอิ่มขึ้น อันนี้คือเซ็ตตัวอะไรยุบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อผมอัปเดตผมก็ผมไม่ค่อยเป็นขั้นแล้วนะคะ เริ่มที่จะยาวแล้ว อันนี้คือผมจริงทั้งหมดแล้วนะ ไม่ไม่ได้ต่อแล้วนะ เออประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เปอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs> ลืมอัดคลิปปิดอะ <laughs> โอเค ลืมอัดคลิปปิดแอะ